สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ เซลล์นุ Used car นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะเอารถที่ค่อนข้างหายากนะครับ ตัวนี้เอาผมเชื่อพูดได้ง่ายเลยหายากแล้วก็สวยด้วยนะครับ แล้วก็คนก็ค่อนข้างที่จะตามหากันเยอะนะ <laughs> นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Mitsubishi Triton นะครับ สองจุดห้า จี แอล นะครับ เป็นตอนเดียวนะครับ Single Cab แต่เป็นขับสี่นะครับ สี่ ดับเบิลยู ดี นั่นเองนะครับ ขับสี่ด้วยนะครับ ลูกค้า เห็นไหมดูทรงไงหล่อไหมหล่อนะครับสวยนะครับดูแล้วหน้าตัวนี้ผมว่าหน้าตัวนี้สวยนะ มันมีขอบส้มนะ ไฟหน้านะครับ ดู <laughs> เรามาดูด้านหน้านะนี่ดูไฟหน้าเขาจะมีขอบส้มตรงนี้เล่น ลูกเล่นเขาผมว่าตัวนี้สวยนะเนี่ยเห็นไหมด้านหน้านี่ถือว่าหล่อเลยนะครับ มีไฟตัดหมอกให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เนี่ยดูทรงโคตรหล่อเลยนะครับ ก็จะเนี่ยด้านหน้าเขาจะประมาณนี้นะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ไฟหน้านะครับ แล้วก็ขอบนี่เป็นสีส้มๆเนี่ยผมว่าลูกเล่นเขาสวยนะครับนี่นะครับ ดูสีรอบๆคันสีไหม้เอี่ยมกิ๊บนะครับ เห็นไหมเงาแวบนะครับรถเห็นไหมเนี่ยลูกค้ารถเงาแวบนี่คือกล้องสดนะครับ ไม่มีตัดต่อไม่มีทำแอปอะไรทั้งนั้นดูเนี่ยแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ ดอกยางแน่นๆนะครับโอ้โหโคตรใหม่นะครับลูกค้าท่านใดที่หาตอนเดียวขับสี่นะครับมิตซูเนี่ยเครื่องแรงนะครับ น่าเล่นนะครับ ลูกค้าบางคนชอบมากมิตซูนะครับใครที่ชอบมิตซูแล้วนะก็คือชอบเลยนะครับบางคนที่ไม่เคยเล่นอาจจะไม่ชอบ จะไปเน้นอีซูซุแทนโตโยต้านะครับเพราะว่าเรายังไม่เคยขับมิตซูพอท่านใดเคยลองใช้มิตซูแล้วก็จะโอเคนะถือว่าติดใจเลยอยู่แหละ <laughs> นะครับนี่นะครับดูรอบๆคันนะครับ ปีสิบแปดนะผมลืมแจ้งไปคันนี้ปีสิบแปดนะครับ ดูล้อนะครับนี่ลูกค้าออกไปได้สภาพนี้เลยนะครับ ไม่ใช่ว่าตอนลงเป็นแบบนี้ พอตอนมันจะมาซื้อแล้วล้อถอดยางถอดไปล้อเดิมไม่ใช่นะ สภาพนี้เลยนะครับ ลูกค้าได้สภาพนี้เลยนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันบ้างดีกว่านะครับนี่นะครับก็ตัวนี้ก็เป็นไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับนี่เป็นระบบไฟฟ้าของเขาอยู่แล้วนะกระจก แต่จะเป็นกุญแจธรรมดาอยู่นะครับ ลูกค้ากุญแจธรรมดา ก็สวยอยู่นะครับ ตัวนี้ภายในนะครับ มีเปิดปิดไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้นี่นะภายในนะครับ เนี่ยที่ผมเอามาลงคือตอนแรกผมขายห้าแสนกว่านะ อันนี้คือมาปรับราคาให้ลูกค้าเหลือสี่เก้าเก้านะครับ ตัวนี้นะไม่ใช่ว่าขายไม่ออกนะลูกค้ามีคนจะมาเอาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่บางทีต่อรองราคาไม่ลงนะครับ คือรถเราก็มั่นใจในรถเราอะครับ ว่ารถเราสวย แล้วก็เลขไมล์ด้วยนะครับ นี่นะครับนี่ครับดูภายในนะครับ สวยกริบนะครับ เบาะใหม่ เบาะใหม่เอี่ยมนะครับ ลูกค้าหาสภาพเนี่ยมือสองไปหาเหอะยากที่จะเจอนะครับ ผมไม่ได้โม้เลยนะครับดูเลขไมล์เลขไมล์หกหมื่นเจ็ดนะครับ แล้วดูสภาพนะครับ ลูกค้า นะครับเกียร์ ภายในอย่างนี้นะครับลูกค้า นะครับ ไหนกิฟนะครับ เนี่ยลูกค้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อมาเบอร์ผมนะเซลนุนะครับศูนย์ แปด เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ สองนะครับ หรือกดที่ลิงก์ ไอ ดี ไลน์ก็ได้นะครับกดมาได้เลยนะครับเดี๋ยวมันเข้ามาไลน์ผมนะแล้วมันจะเด้งมาไลน์ผมเลยนะครับเข้ามาคุยส่วนตัวได้นะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับอยากรู้ข้อมูลตรงไหนนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเครดิตดีฟรีดาวนะครับฟรีจัดโอนนะครับนี่ นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับแหมสวยมากเลยนะครับคันนี้